สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอสำหรับค่ายบริการวิชาการ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช สิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือข้อสอบ O-NET ค่ะ ข้อสอบ O-NET ชุดนี้คือข้อสอบของปีการศึกษา 2561 วิชาภาษาไทยมีข้อสอบปรนัยทั้งหมด 32 ข้อ และข้อสอบอัตนัยอีก 2 ข้อค่ะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ข้อ 5 ข้อใดเป็นความคิดเห็น ช้อยข้อที่ 1 หญ้าแฝกเป็นมรดกล้ำค่าที่คนไทยควรรักษาไว้และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ข้อ 2 หญ้าแฝกเป็นพืชในวงหญ้าที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ทั้งที่ลุ่มและที่ดอน ข้อ 3 หญ้าแฝกเป็นพืชที่มีระบบรากลึก แผ่กระจายลงไปในดิน ขยายพันธุ์ได้ตลอดปีโดยการแตกหน่อจากลำต้น ข้อ 4 หญ้าแฝกช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำ ลดการชะล้างพังทลายของดิน ช่วยเก็บกักตะกอนดินในพื้นที่ลาดชันและฟื้นฟูทรัพยากรดิน ตอบข้อ 1 ค่ะ เพราะมีคำว่าควรซึ่งเป็นข้อเสนอแนะค่ะ ส่วนข้อ 2 ถึงข้อ 4 ค่ะเป็นความจริงทุกข้อนะคะ